ว่าจังไหนว่าจังไหน เฮ็ดอันใดมาเป็นอันใดมา โอ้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 มา
ฝากเนี่ย
เป็นอย่างใดก็ได้มาฝาก
โอ้ยลักซื้อมาเจียงผัวเด้อสินี่
ป้า
รอบก้อนนั่นซื้อไปไว้เฮียนบ่หม่มขึ้นจำผัวลักกินเบิดบ่ได้กินจักเม็ดฝากไว้กับเจ้า
นี่ เอาไว้ได้เลยได้เลย
บัดยามอยากสิมากินน้ำเจ้าเด้อ
แม่นมาเลยเออจ้าจ้าจ้า
เอาไว้ให้แน่เด้อ โอ้ยผัวลักกินตลอด
ได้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 
ซื้อยังไงก็ได้
ไปแล้วพูดพูดพูดไปแล้วว้าท่านกูก็สะดวกแต่มึงละมึงละกูสิเกิดให้กินของมันบ่กันมันสิแพงว่าแตะผัวลักกินลักกิน โอ้ยลาปากกูแท้นอมึงมาฝากถือคนแท้นอบาดนอเมิดขวดแท้ๆเลยมาฝากถือหมองปานนี่ อย่าฝ่ามาง่ายเด้อ